สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเรื่องการใช้ Verb to be นะคะ แต่ว่า Verb to be ที่จะมาสอนวันนี้นะคะ จะเป็นในรูปของประโยคบอกเล่านะคะ สำหรับ Verb to be นะคะ ก็คือ is am are นะคะ ก็ความหมายก็คือเป็นอยู่คือนะคะ โครงสร้างประโยคนะคะ เป็นโครงสร้างประโยคบอกเล่านะ ก็จะเป็นประธานบวก Verb to be ของเราก็คือ is am are แล้วก็บวกกับกรรมนะคะ ซึ่งจะมีวิธีการใช้ดังนี้นะคะ คืออย่างแรกเนี่ยก็คือใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์นะคะ ก็คือมีประธานคนเดียว อย่างเช่นนะคะ I จะใช้กับ am เท่านั้นนะคะอ่ะตัวอย่างนะคะ I am a student I am a student อันนี้แปลว่าฉันเป็นนักเรียนนะคะ และตัวอย่างต่อมานะคะ I am a doctor I am a doctor อันนี้ก็คือแปลว่าฉันเป็น ตัวฉันเป็นคุณหมอนะคะ อันนี้ก็คือ I จะใช้กับ am อย่างเดียวเท่านั้นนะคะอ่ะต่อมานะคะ ประธานที่มีคนเดียวก็จะมีไม่ใช่มีแค่ I นะคะ จะมี he she it นะคะ แล้วก็อย่างเช่นเป็นสัตว์ตัวเดียวนะคะ a cat หรือเป็นชื่อของคนคนเดียวนะคะ อย่างลิซ่าอย่างนี้นะคะ เหล่านี้เราจะใช้กับ is นะคะ อย่าง he is she is it is นะคะ a cat is แล้วก็ Lisa is นะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะคะค่ะ ตัวอย่างของคำว่า he นะคะ he is sick เขาป่วยนะคะ ส่วนอีกอันหนึ่ง he is my uncle อันนี้ก็คือเขาคือลุงของฉันนะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ อันนี้สำหรับตัวอย่างนี้จะเป็นของคำว่า she นะคะ she is my sister เธอคือพี่สาวของฉันนะคะ แล้วก็ she is a nurse อันนี้แปลว่าเธอคือพยาบาลนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ เป็นตัวอย่างของคำว่า it นะคะ It is a dog It is a dog อันนี้ก็คือมันคือสุนัขนะคะ ส่วนอีกอันหนึ่ง It is a candy It is a candy อันนี้ก็คือมันคืออมยิ้มนะคะ อ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างที่มีประธานอันเดียวนะคะครูจะยกตัวอย่างเป็น The apple is red. The apple is red นะแอปเปิลมีสีแดงนะคะ แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ A cat is sitting. A cat is sitting. แมวกำลังนั่งนะคะ อ่าสำหรับตัวอย่าง อันนี้สำหรับชื่อบุคคลคนเดียวนะคะ Lisa is playing the piano. Lisa is playing the piano. ก็คือ Lisa กำลังเล่นเปียโนนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างสำหรับ Verb to be ที่เราใช้ is นะคะกับประธานคนเดียวนะคะอ่าสำหรับประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะ มีมากกว่าหนึ่งคนนะคะ ก็จะมี you we they นะคะ มี the cats แล้วก็ประธานที่เป็นบุคคลนะคะ ก็คือจะเป็นชื่อคนสองคนนะคะ Lisa and Anna อันนี้ครูจะยกตัวอย่างให้นะคะ เหล่านี้นะคะจะใช้กับคำว่า are นะคะ อย่างเช่น you are we are they are the cats are Lisa and Anna are อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันค่ะอ่ะตัวอย่างนะคะคำว่า you นะคะ you are happy. You are happy. คุณมีความสุขนะคะ อีกอันหนึ่ง you are my hero. You are my hero. คุณคือฮีโร่ของฉันนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะคำว่า we นะคะ we are cooking. We are cooking. พวกเรากำลังทำอาหารนะคะ แล้วก็ we are friends. We are friends. พวกเราเป็นเพื่อนกันนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้คำว่า they นะคะ They are twins. They are twins. พวกเขาเป็นฝาแฝดกันนะคะ ต่อไป they are dancer. They are dancers. พวกเขาเป็นนักเต้นนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างสำหรับที่จะเป็นสิ่งที่มีจำนวนหลายอันนะคะ Five cats are cute. Five cats are cute. แมวห้าตัวนะคะ น่ารักนะคะ แมวทั้งห้าตัวคือน่ารักนะคะ ต่อมานะคะเป็นตัวอย่างสำหรับเป็นชื่อบุคคลสองคนนะคะ Lisa and Anna are friends. Lisa and Anna are friends. Lisa และ Anna นะคะเป็นเพื่อนกันนะคะ อย่าลืมเติม s ข้างหลังกรรมด้วยนะคะ ถ้าเป็นประโยคที่ประธานเป็นพหูพจน์นะคะ อ่าส่วนอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อบุคคลและก็เป็นตัวเรานะคะ ก็ถือว่าประธานเป็นพหูพจน์ เพราะว่ามีตัวเราแล้วก็มีเพื่อนเรานะคะ Jane and I are swimming. Jane and I are swimming. อ่ะเจนและตัวฉันนะคะกำลังว่ายน้ำนะคะอ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง Verb to be ก็คือ is am are ของเรานะคะอ่าถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ